สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ MicShrimpGamer ใน Limbo Part ที่ 5 แล้วนะครับผม หลังจากผ่านวิกฤตแรงโน้มถ่วงมาได้ เราก็จะไป ผจญกันต่อ มีเครื่องยนต์อยู่นี่ ลองกดเลยปะล่ะ ยกได้ยกได้ อันนี้คือเครื่องอะไร แม่เหล็ก มีแม่เหล็ก อันนี้ โอเค ลองปีนดูไหมลองปีนดูไหม ปีนได้นะปีนได้ ปีนไป แล้วเราก็ปีนไป ปีนได้ไหมไม่ได้ ทำอะไรได้บ้างวะ เรากดแม่เหล็กได้นะครับผม แต่แม่เหล็กมันคือไว้ทำอะไรอะ ปีนได้ไหมเนี่ย ก็ไม่ได้นะ แม่เหล็กคืออะไรวะ ถ้าเราปิดมันนะลงไหม อ๋อเราปิดแล้วไอ้ข้างบนที่มันขึ้นไปไม่ลงมา มีหมดไหมไม่มีใช่ไหม หวังว่าจะไม่มีนะ แล้วเราก็ปีนไป อ๋อเดี๋ยว แล้วนี้ไม่ลงมาเหรอวะ ถ้าเรากดไอ้นี่ ลงคู่ อันนี้ไปไม่ได้ อันนี้ลงคู่ เราปีนได้ไหม กดอันนี้แม่เหล็กแม่เหล็กทำให้ของติด ถ้างั้นเรากดนี่ เรากดนี่เปิด มันก็จะอยู่ข้างบน อันนี้ก็จะอยู่ข้างบน ต้องทำให้บางอย่างลงมาเหรอ คิดแป๊บคิดแป๊บ มีกล่องให้เราไหม มันต้องมีกล่องให้เราสักอย่างดิสักกล่องหนึ่ง เราเอากล่องมาใช้ได้ไหมวะ ไม่ได้ด้วย เอากล่องมาใช้ไม่ได้ครับผม แย่เลย อันนี้ลง ขึ้นกดลงกดขึ้น กดแม่เหล็ก กดลง แม่เหล็กเราเปิดปิดได้ไหม เปิดปิด เปิดปิดเปิด เปิด เปิดแม่เหล็กไว้ แล้วกดอันนี้ขึ้น กดปิด อันนี้ก็จะอยู่ข้างล่าง มันก็ยังอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะเว้ย มันขึ้นพร้อมกัน นี้ลงมา มันเกี่ยวยังไงวะ กดอันนี้ขึ้นไป ที่แน่คือเราต้องปีนมัน ต้องทำให้มัน ที่แน่คือเราต้องปีน มันไปตรงนี้ นี่มันก็ปีนไม่ได้นี่วะ ทำไงวะ อันนี้คือแม่เหล็กดูด อันทางซ้ายจะต้องขึ้นก่อน 100% กดปิด ลงทั้งคู่ เราเปิดแม่เหล็กค้างไว้ อันเนี้ยก้อนเนี้ยจะต้องขึ้นก่อนไม่ว่ายังไงก็ช่าง ฉะนั้นเราจะกดเปิดแป๊บเดียวแล้วปิด เปิดปิด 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 อันนี้ยังอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมเรียบร้อย นั่นไง มันต้องแบบนั้นแหละ โถ อิช ล่วง อ้าว เดี๋ยวนะ อึช โย ฮุโซ ขึ้นครับผม กรู ต่อเลยต่อเลยต่อเลย เอาละบนเป็นล่างครับผม บนเป็นล่าง มีบางอย่างมา ถ้าเรา กระโดดไปจับเชือก มันจะไม่มีทางขึ้นไปเพราะมันเป็นทางขึ้นเนินของฝั่งนั้น แล้วถ้าเรากดตรงนี้ มันจะกลับ โอเค เรากดให้มันมา เรามันพุ่งขึ้นมา เรากดกลับ แล้วเราก็วิ่ง กระโดด นั่นไง ลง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 โอ้โหเกือบไปแล้ว แล้วก็กระโดด ไปไหนอ่ะ ไม่ให้เราทำอะไรวะ กระโดด กระโดดไปไหนวะ กระโดด มันก็ไม่ใช่เชือกนี่หว่า ยังไงต่อวะ เอื้อ อีกแล้ว เบื่อแบบนี้มา <laughs> ไม่ใช่ไขปริศนาแต่เป็นต้องแบบจังหวะต้องดี ต้องกระโดดตั้งแต่วินาทีเท่าไหร่ เนี่ยมันจะไปถึงได้ยังไงอ่ะ มันจะถึงตรงนั้นได้ยังไงวะ คิดไม่ออกอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มันมีเลื่อยตรงนั้น กระโดด อ๋อโอเคโอเคเห็นเชือกละ กระโดด จับ เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ โดด โถไม่ติดไม่ติด ปลายเกินไปปลายเกินไป กระโดด โอ้ โอ้เดี๋ยว กดได้ก็ไม่บอก กด โอ้โห กดกดกดโอ้โห กด กระโดดกระโดดกระโดด ไป กด เกือบแล้ว ไม่ใช่เฮ้ยลงลง ยื้อ ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ กด เอือ มันกลับด้านอ่ะ กระโดด กระโดด เราต้องรอให้ไฟดับก่อนนะครับผม ไฟดับ กระโดด กระโดดอ่ะ กระโดด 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 ไฟมันติด กระโดด กระโดด ทำยังไงวะ ดับ ติด กระโดด กด เอารีบดับสิเพื่อน กระโดด กด กระโดด เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ดับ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  เอา บ้าเอ้ย โดดเลย กด กระโดดโอเคโอเค กระโดด โอเค ดับ ติด ดับ กระโดด จับโอเค โอเคครับผม ไปไหนต่อ โอเคครับผม วู้ ผ่านมาได้ผ่านมาได้ผ่านมาได้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> ล่วง โอเคบนเป็นล่างบนเป็นล่างบนเป็นล่างกด มีกล่องมา จะหมดแล้ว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  โอเคโอเค โอเค กด กล่อง ลากกล่องมา ขึ้น รีบไปรีบไปรีบไป กระโดด ล่วง กระโดด กดกราฟตี้ ขึ้นขึ้นขึ้นลงลง โอเค กระโดด เปิด ดัน ปีน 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 กระโดด กัด กล่อง ขึ้น ดัน กระโดด เปิด กราวิตี้ หลบกล่อง ผลักกล่องไป กลับมาก่อน ลงมา กด ต่อเลย เชื่อ เกือบหล่อแล้ว กดเลย ลากกล่องไป คือ เฮ้ยกับลงด้านลงด้านลงด้าน มา กดลืมกด <laughs> จะเท่ซะหน่อย กดเปิด ขึ้นปีน ผลัก โอเครอ กดเปิด ผลักให้สุด แล้วกลับมาอยู่ตรงเดิม กดเปิด ปีน ปีน ไปสุดไปเร็วไปเร็วไปทันไปทัน ล่วงโอเคกระโดดเปิด โอเคมีปืนตรงนี้ มีแม่เหล็กอยู่นั่น ล่วงตายห่า จบกัน โอเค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 มีแม่เหล็กอยู่นั่น กด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วินาที เอื้อ แล้วเขาจะสนทำไมวะ โอเค แป๊บนะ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  มันลง แล้วมันขึ้น แล้วมันลง ยังไงมันก็ยิงแน่ๆ 100% ยังไงมันก็ยิงอยู่แล้วอะทำยังไงวะ เนี่ยมันก็ยิงอยู่แล้วอะ2 3 4 5 6 7 8 9 10กด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กด อ๋อโอเคโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กดโอ้ยไม่ทัน บ้าเอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ย บ้าเอ้ย เอาเลยเอาเลยเลยโอ้ย กดกดกด เอา ที่แบบนี้แหละช้าไอ้บ้าเอ้ย4 5 6 7 8 9 10ขึ้นขึ้นโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห มีตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ได้ ถ้าลงไปคือตาย ล่วง ลงเลย เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง ลงเลย โอเคทันด้วย เอ้ยเอ้ยจบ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  โหแล้วเริ่มตรงยากด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องคิดทางไปต่อก่อนนะครับผม ลง ลงเลย ขึ้นมา ศูนย์ วิ่ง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 ลงลง โอเค ว้าว เออดี กระโดด เอาแล้วจะไปยังไงล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โดดเลย โหเกือบไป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  โอเค ตอนนี้เป็นเรื่อยไม่ว่ายังไงก็ช่าง กด เอา แล้วให้กดทำไมล่ะเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลยเลย ตรงนั้นมีอะไรไหมมีอะไรไปได้ไปได้ไหมไปได้ไหม ไปไม่ได้ คิดถั่วผม โอเคไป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  ไม่ได้ว่ะ หนึ่งสองสามกระโดด กดปุ่ม อ๋อผมคิดออกแล้ว โอเค กระโดด เอื้อ กลับด้าน ด้าน กด มันคือยังไงวะ เฮ้ย มันช้าไปครับผมมันช้าไป ผมต้องรอมัน โดดเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ ผมโดดเลย จังหวะนี้แหละ เนี่ยมันช้าไปอ่ะ สัก3แล้วกันสัก3วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่จังหวะนี้ กลับแล้วเราก็กดนี้ไม่ถึงอ่ะ ตายด้วยโธ่ รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง กลับ แล้วกลับไปอีก ครับผม 1 2 3 4แล้วกดกลับ ไม่ถึงโอ้โห ไม่โดนด้วย โดดเลย กลับ กด เฮ้ย เดี๋ยว ชี้ วู้ slow motion เกิดอะไรขึ้นครับผม เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราเบรกกำแพงเราทำลายกำแพงอะไรสักอย่างครับผม โอ้ยยังสวยอะภาพยังสวย อย่าบอกนะว่านี่คือตอนเริ่มเกมอะ ฮะ อย่าบอกนะว่านี่คือตอนเริ่มเกม เฮ้ย วนมาจุดเริ่มต้นเหรอ จริงดิ เฮ้ย ไม่เอา กลับเข้ามาอยู่ในป่าครับผม เอ้า เอ้า ไปไม่ได้ ไปไม่ได้แล้วครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยนี่มันเริ่มเกมนี่หว่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าให้เริ่มเล่นใหม่หมดเลยอะ นี่ไงน้องสาวที่เราเห็นตอนนั้น เฮ้ย น้องเราน้องเรา น้อง พี่เอง น้อง น้องทำอะไรอะ อย่าว่าจบ บ้า วู้ ไม่คิดเลยว่าจะเล่นจบ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมLimbo ครับผมเกมบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเป็นแบบลึกลับลึกลับ story แบบแปลกๆนะครับผมมีในป่ามีโรงงานอะไรประมาณนี้ โห สนุกมากสนุกมากยากมากด้วย บางด่านนี้ติดแงกเป็นชั่วโมงอาจจะไม่ได้เห็นผมเล่นนะครับผมตัดออกไปเพราะมันยาวเกิน แก้ไขปริศนายากมาก โอ้โหแล้วไม่ใช่แค่แก้ปริศนายากยังมีแบบทุกจังหวะอะไรอย่างงี้ที่มันยากครับผม โอ้รู้สึกดีมากเลยอะเล่นเกมจบปุ๊บอะเหมือนแบบเอาชนะเกมได้อะ โอเคครับเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าจะเป็นเกมอะไรต่อเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ วนเวียนนึกว่าจะได้เริ่มเกมใหม่ <laughs> โอเคครับผม ฝากติดตามต่อด้วยนะครับผมว่าโปรเจกต์หน้าจะเป็นเกมอะไรครับผม มีต่อไหมมีต่อไหม ต่อไหม โอ้โห start new game เอาชนะเกมได้ว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปแล้วครับผม แล้วเจอกันใหม่กับ MicShrimpGamer ในเกมหน้าและโปรเจกต์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ